มื้อนี้มาตามแม่ไพเพิ่นเข้าสองตัวบนสองตัวล่างเข้าคักเข้าแน่พี่น้องเอ้ยบนเข้าสองเก้าข้างล่างเข้าหกศูนย์สุดยอดอีหลีแม่ไพเข้าคักเข้าแน่ฝันแม่นคักแม่นแน่ข้างบนเข้าสองเก้าข้างล่างเข้าหกศูนย์แน่นอนอีหลีแม่ไพเอาไปตามต่อกันเลยละค่ะงวดต่อไปค่ะ
สวัสดีครับแม่ไพ่
จ้าสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปาดแม่ไพ่คนฟันแม่นเขางวดที่สี่เขาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ทั้งบนทั้งล่างที่สี่ที่หาที่เขาแล้วบ้านี่เอา
เอาน้ำฝันแรก
เออได้ฟัน
จ้า
ผีผู้คนมา
แรกก็จะ
ปวดแล้ว
บอกเนาะคนศูนย์ให้นะครับถือมีดมาพร้อม
จ้า คือเม็ดมาพร้อม
หมอเลยว่าแล้วศูนย์แห้งต้องเป็นหกศูนย์เด้อนะครับ
หกศูนย์แล้วค่ะ
เรือออกศูนย์หกหมอแม่ไพ่
จ้า
นะครับ ฝันแรกเนาะ
วันแรก
ฝันสุดท้ายผีหัวผีท้ายเลย
วันสุดท้าย วันสุดท้าย
สองเก้า
โอ้ยเพิ่นเอาเงินมาให้สองบาทผู้สาวสองคน
สองบาทผู้เฒ่าสองคนโอ้ยจะมันคักหลาย
มาเลยว่าต้องบ่แม่นอัน
มากกับมาสองคน
สามบาทเนาะ แม่นสามบาทได้สามตัวตรงด้วยแม่ไพ่เนี่ย
นะ
มันออกตัวใดสาม
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
เนี่ย
อันนี้เขาสองสองเก้าไหม
เออสองสองเก้าติ
แมน
เออว่าเพิ่นให้สามบาทไหมเขาได้สามตัว
ได้สามตัวสองสองเก้า
เออ
อาดแม่ไพ่ฝันคักฝันเนี่ยแต่เขาเทิง
มันออกสามสอง
ปันคัก
บนทั้งล่าง
เก้า
มันแน่ผู้เฒ่าสองคนเงินสองบาท
เอ้ยก็
อืม
มันคักบ่บาน
ครับ
คักก็แนวอื่น
เนาะ
มันก็ตีง่ายกัน
ผู้เฒ่าสองคนแม่นเอาซ้ำนี่สักก่อนเถอะไปนะเอาคือให้หน่อยแต่สองบาทนะเขาให้เป็นฮะ
เงินสองบาทก็สองบาท อันดีเนาะ เจ้าซื้อบ่บาทเนี่ย
เพิ่นถืออยู่ถือยี่สิบ
ซื้อบ่
ซื้อยี่สิบบาท
บาท
โอ้ก็ดีดีกว่าเฮาอยู่
ดีก็เฮาอยู่ อะไรขึ้นมาก็ได้ลืมเลยนะบ่เลย
เพิ่นว่าเพิ่นถือเพิ่นเชียร์หาเฮาบ่ได้แหม
ข่อยว่าอัน
อ่านะครับ
เลขอันหาสองมันออกแล้ว มันมันพอเลขข่อยมันเข้าตรงวดก่อนนี่
อืมอืม
มันสิมีสองเก้าเก้าสอง
อืมนะครับ
ข่อยว่าดินี่เพราะว่าเลขว่าข่อยมันเข้าแล้วไหม
ว่าง่ายๆแม่ไพ่เนาะ
มันเข้าเต็มเต็มๆไหม
ก็เขามาแล้วสามงวดซ้อนนะครับ
อืมสี่งวด
ค่ะ
นี่งวดที่สี่นะครับเขาทั้งบนทั้งล่างอีก
นี่ เออ ทั้งบนทั้งล่าง
งวดก้อนกะทั้งบนทั้งล่างบ่
ทั้งงวดก่อนติ
เออ
เออทั้งงวดก่อนกับบนล่างคือกัน
น้องก็คุ้นๆอยู่
อืม
หมาคือหมาคือว่าย้านมันตาย
มันฟังแต่
ฮะ
อ้าวสุดยอดเลยนะพี่น้องเอ้ย
มันมันจัก
เห็นหน้าทะเลอยู่เอ้ย
นะครับ FC ผู้ใดมีโชคนำแม่ไพ่เด้อนะครับทุกคลิปแรก
อืม
คลิปโค้งสุดท้ายเนาะนะครับผู้ใดอยาก
ค่ะ
ซอยเหลือให้กำลังใจแม่ไพ่เด้อนะครับก็สามารถซอยมาได้เด้อนะครับประมาณนี้เพิ่นก็เดินมาได้เนาะ
อืมสามงวดสี่งวดก็มาล่ะ
โอ้ย
อ่าเป็นสามีเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าโอ้ยได้
คน
ก็
กินแล้วแต่เด้อบาดนี่
ฝันแม่นพุ่นน่ะนี่เด้อ
ก็มีแต่แม่ไพ่ก็ดูแลผู้เดียวเนาะอืม
ได้กินน้ำแม่เถาะไอ้ไปรับจ้างสามเขาโยมอื่นนี่
แม่นมีแต่รับจ้างรับบายเอาพี่น้องนะครับ
อืมจะไปสามเขาเพิ่นโยมอื่น
ผู้ใดมีโชคมีชัยเนาะอยากสนับสนุนแม่ไพ่
เออ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาเลยกับแม่ตุ๋ยมาเด้อนะครับ
คิดถึงแน่เด้อบาดนี้เด้อ
ค่ะ
เบอร์เบอร์โทรมาเลยกับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเอาเบอร์โทรแม่ตุ๋ยครับ
ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าศูนย์ สามแปดสี่แปดจ้า
ครับผมเป็นสองเบอร์โทรเนาะ
ค่ะ
อืม ดเนาะฝันแรกนี่เพิ่นศูนย์ให้นะแห้งเลยยายเนาะ
ฝันว่าศูนย์ศูนย์
ศูนย์แห้ง
เพิ่นว่าคือบ่เอาหั่นวะเอามาให้ครับ
คือว่าเอาเอามาให้ค่ะคือว่าเอานะ
ศูนย์ศูนย์ว่าซั่น
เฮาก็ยังเอาอยู่นั่นเด้
งวดนั้น งวดนั้นจำได้ว่า
ก็ถือ
เออ
เฮาถืออยู่
งวดนั้นรู้สึกว่ามันจะให้อิหยังวะเป็น52อิหยังก็ขึ้นไปตื้อเพิ่นให้ก่อนอันผู้เพิ่นมาบอก
เออสามหาสองอ่ะนะ
352เนาะ
สามห้าสอง
แม่น ข้อยเลยเอาหาอันเอาหาสองเก้าเอาเลขสามตัวบัดนี้เจ้าได้มาแยกออกหาสอง
อืม อืมนะครับ
นี่เลยมาเลยมาอั่น
อืม มันเลยถือ
เลยมาจับคู่เดี๋ยวนี้
มาจับคู่แยกออกอ่ะ
โอ้เขาจะได้แล้วมันเป็นสองหาเก้าเขาลง
เออ
สองหาเก้า
บ่แม่น
ฮะ
หาสองเก้าของยายไฟนั่นน่ะ
ห้าสองเก้าแม่นวะ
เออเจ้าเลยมาแยกหาสองออก
ว่า แสดงว่าเจ้าลงช่องหนึ่ง
เลยมาจับคู่เลย
เออ
เป็นหาสองเก้า
อันนั้นเป็นของพญาลีดอกอัน
ว่าช่องหนึ่งข่อยลงเป็น
สองหาเก้าแม่นบ่
แม่นสองห้าเก้า
เออของพญาลี
แม่นวะ
ของพ่อใหญ่ลีสองห้าเก้า
เออ
เออ
เราเลยจับคู่เป็นสองห้า
ของของยายไฟอันหาสองเก้า
ห้าเก้า
หาสองเก้าบ่แม่นแม่นบ่วะ
แม่น
เอาเอาแม่นก็แม่นละไป
อ๋อ
เอาวันนี้เขาทั้งบนทั้งล่างเด้อนะครับอืม
ทั้งบนทั้งล่าง
ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะ
ฝันไปแม่ฝันต้องวันไป
สุดยอดจริงๆ
เอ้าบ่แล้วมาท่านฝันมาเอามาเช้านี่นึงท่านนอนอยู่
อ่ะมื้อมื้อเช้าก็ฝันอันนี้นึงเนาะ
ไปมันแม่นกว่านี้เนาะ
ว้าย
ฝันตอนใด
โอ้แม่นคักบัดนี้มันก็โพดแล้วเด้ฮะ
ฮะ ฝันยามกลางเว็นบ่นอนเว็น
เออ
บ่แล้วยามคืนนี่แล้วเมื่อคืนนี่
ว่าแม่นปานนี้กับเฝ้าเลยเนาะ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าฝันอีกไปฝันตอนใดซั่น
มานั่งนำกันมื้อเช้านี่นึงได้
ฝันดีอยู่เดะเนาะ
โอ้ยเมียเด้อเด้อบาด
มากับมามามาผมยังตื่นว่าหลอกกันเนาะ
อัน อันแม่นผู้มักซื้อเลขเนาะเพราะเรามีเงินอยู่เดะ
เอ้า
ครับ
มันสิแม่นจั่งใดบ่มา
ยายว่า
คุณ
สองคนผู้เฒ่าหัวงอกก็ยังว่า
อือนั่นน่ะผู้เฒ่าสองคนก็สองเก้า
ผม อืมผมงอก
เอาผมเลยกะตีว่าพลาดเลยว่ะผู้เฒ่าสองคนใส่กับเก้า
เออ
ก็สอง
สอง
สองคน
เก้า
ยังว่า
เงินก็สองบาทนึงเอา
ซื้อตัวเนาะ
เออก็
มาหยังหน่อยแท้
ไอ้แม่เราสามบาทได้ถือคนสามตัวตรงแมว
ว่าให้น้อยแล้วว่าสิบ่เอาหั่นเด้
เออ
เอาโลดเดี๋ยวสิเอามาให้อีกดอกว่าซั่นว่า
คือบ่ว่าให้สามบาทสามตัวเลย
เนาะ แสดงว่าจะมาให้อีกเด้เนี่ย
มาเพิ่นมา
เพิ่นเพิ่นให้สองแล้วเพิ่นว่าจะมามาให้อีกอยู่
ก็จังว่าสิเป็นผู้เก่าอยู่ดอกแต่ว่าสิเอาหมู่มานำ
อืม ครับผม
อืม
เอานะครับ พี่น้อง FC เพื่อโจมันก็อย่าลืมแม่ไพ่เด้อนะครับหมอรวยกับแม่ตุ้ยเป็นกำลังใจให้เนาะ
โอ้ย ค่ะ
ก็มาตามเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะครับ
ค่ะ
เพิ่นได้เพิ่นก็บ่แพงนะครับ อืมบ่แพงจนถามเอาว่าหั่นนี่ล่ะฟัน
คักหลายเอามาถามเอาอีกอยู่นอนอยู่
มาถ่ายสวยๆมื้อเช้าเพิ่นบ่ทันนอนอยู่มื้อแลง
เออ
เออ
เออนอนหานอนเว้นได้เว้นนี่แหละเนาะ
บ่แล้วบ่นอนเว้นเด้มันเบิ่งหนัง
เพิ่นบ่นอนวัน
อืมมื้ออนไปแต่เช้าบ่ล่ะแม่ไปเฮ็ดงาน
นะ
ขึ้นไปแต่เช้าบ่
เพิ่นสิเอาเป็นชั่วโมงพะนะบาดบ่ทันบ่ไป
ไปอั่น
ไปจักโมง
สิไปบ่ไปแล้ววะ
เป็นเป็นชั่วโมงติ
มันเมื่อยเทิงเป็นไปลกหม้องอื่นมีแต่หญ้าแหมเอาไปเอาข้าวเหี้ยมาดำมาสร้างให้
เด้อ อืม โอ้
เขาเจ้าจ้างเป็นชั่วโมง
แม่นจักสิเอาบ่เอา
บ่ได้อยู่ได้เช้านะแม่เนาะ
หญ้าหลายๆ
แม่นบ่
อือ
บ่ค่อยได้อยู่ได้เช้าแม่นบ่เนี่ย
เทวดาเพิ่นเหลือตนอยู่นะเพิ่นบอกเลขถูกหลายงวด
แล้ว ก็จังว่า
ยายมาบ่
อืมเดี๋ยวก็ไปรับจ้างนะ
มาสองคนจั่งใด
มื้อนั้นก็ไปรับจ้างมานั่นเนาะ
จังนั้น รับจ้างมาก็บ่พอนั่นเนาะมาก็มาซื้อกับข้าวแล้วก็
อืม ให้ไปให้ยากกับบ่มีผู้คุณตา
เงินมันก็ใช้
แม่นคัน
ปวดขี้โคตร
ดีเนาะ
ยามปวดฉี่คือหมู่เจ้ายากนี่ล่ะ
ปวดขี้โคตรเอา
มื้อเช้าก็ปวดฉี่
โอ
ลูกแล่นรถไปยังพยาบาล
้ยพี่น้องเลยนะครับ เอาพี่น้องผู้ใดอยากช่วยเหลือเนาะสนับสนุนเนาะหาแม่ไพ่เพิ่นได้ซื้อแนวนั่งไทยเพิ่นยังบ่ได้ไปไกลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหล้ว
มันมีเก้าอี้นั่งไทยเด้นะครับ
แม่น
ให้ได้มีโชคมีชัย FC โอนมา
จั่งบ่ได้ไปเนาะ
อืม
ให้เงินได้หลายก็บ่แน่อาจได้ซื้อแนวนั่งไทยให้
โอ้ยให้มาให้แหน่เถินแฮ่งทุกข์
ค่ะ
อืม
ยากแรงอยู่ดอก
มื้อนั้นบ่รวยก็โซมไปสิไปตะพุ่นล่ะ
ก็บ่บ่ตั๋วหยังดอกก็ฝันเอาตามความจริงฝันเลยล่ะ
ครับผม
อืมเพิ่นก็มาให้ดีคักอยู่
เอาเบิ่งอีกทีหนึงพี่น้องว่าเขาทั้งบนทั้งล่างอีหลีเด้อนะครับวันนี้
จั่งใดเพิ่นก็มาให้ซุงวดซุงวดคักปานนี้
อันนี้ฟันแรกเด้อนะครับหนึ่ง
จ้า
ฝันแรก
หกศูนย์เนาะผีถือมีดมาให้ศูนย์หลายว่าแม่ไพ่บ่ซื้อเนาะเครียดหลายมาเลยไว้ผีศูนย์มีแนวเดียววะหกศูนย์นี่เราสั่นดอกนะครับ
จ้า อืมมันก็ศูนย์เนาะตัวว่าติ
ปีศูนย์ อันนี้ก็เขาเอาหยังมาให้นี่สอง
แล้ว เดี๋ยวเงินสองบาทผู้เฒ่า
สองบาทผู้เฒ่า
เสาสองคนเงินสองบาทนะครับ
เงินสองบาท อืม
อ้าวขอทั้งบนทั้งล่างเด้อแม่ไพ่นะครับงวดนี้ ตามต่อนะครับ อืม
เขาคักเขาแน่เนาะถูกจักบาทล่ะยาย
ยี่สิบบาท
ถูกบนล่างบ่นี่
บ่ตัวนี้ ฮะ
เดี๋ยวอื่น
ถูกบนล่างนำบ่
บ่
ติ
อืม
ซื้อกันตัวใดสองเก้านี่บ่
เอาสองเก้าเอาเก้าสองนี่ล่ะ
ครับสุดยอดดีเนาะ
ติ โอ้ยยี่สิบบาทก็ดีแล้ว
อ้าวพี่น้อง FC ผู้ใดติดตามมาเลยวันมือสุดท้าย
อันอัน อันหกศูนย์นี่ลืมไปแล้วเด้
โอ้ยมันโดนเนาะหก
อืม
อืม
ศูนย์ลืมแล้วเนาะว่ามันฝันก่อนเนาะ
มันลืม อืมก็แล้วเอาตัวฝันใหม่
ให้ FC ผู้ใดติดตามมาเลยกันเป็นตัวหันมือสุดท้ายบ่ติดบ่ปากันนี่มี
ค่ะ
อย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อสิ
โชคแท้
ค่ะ
มีโชคนำข่อยเด้
แม่น
ๆครับนั่นเห็น
ข่อยว่าอีหลีเลยเ
บ่ต้องลืมเนาะ
บ่เห็นบ่
พิ่นมาตอมอยู่บ่เซาข่อยยังว่าเพิ่นนำข่อยบ่เซา
อืมบ่
ค่ะ
เพราะหยังเพราะว่าเพิ่นก็
อืม ข่อยก็คนซื่อข่อยก็เว้าตามตรงเลย
ค่ะ
คุณยายก็ลำบากคุณตาก็ลำบากที่เวลาเลี้ยงเนาะ
ก็ อืม ก็จักว่าสิแม่นบ่แม่นล่ะแต่ว่าเพิ่นมาให้ก็เว้าให้ฟังจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาออกกันแตำมื้อน่ะโดนเนาะแม่เนาะต้องพอกันใหม่ๆเนาะ
เออมื้อเช้าบ่เว้าหลายเดะมื้อ
ค่ะ
เนี่ย
เช้านี่
เออมื้อเช้า
อืม
แม่นบ่
นี่ก็เว้าน้อยๆฝัน
แม่ไพ่นี่มีเทวดาเลี้ยงเลยว่าอยู่
น้อยๆสองตัวมื้อเช้านี่
คันแม่นบ่มาถ่ายมื้อเช้าเลยสิบ่ได้เนาะ
อันตัวตัวนี้กับตัวนี้ล่ะ
เอ้าผมรู้เด้
มาถ่ายฝันเมื่อคืน
ผมกับแม่ไพ่นี่มันถือขี้กันตัว
เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่แหม
โอ้ย
สิฮู้เลยว่าแม่ไพ่นี่อื้อมันแม่นสุดท้าย
เพราะว่าอิหยังเงินสองบาท แล้วก็ผู้เฒ่าสองคนก็เลยเอาสองเก้า
ตีง่ายจ้ะ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะ
แล้วถูก
นี่ล่ะ ก็เลยถูก
แต่หมอรวยเพิ่นว่าเพิ่นถูกเพิ่นไปหาเคลียร์เบิ่งบ่มี <laughs> จักบาท
มันสิซื้อหลายตัวลืมเลยว่าโอ้ย
อัน28พญาลีปาดนำบักหลายแหม
ผมก็นำสองแปดหลายกัน
ยายไผนำบักหลาย
อืม
เออ
อันออก28ได้หลายหมื่นอยู่
เออเออ
เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น
นั่นละ
โอ้ยเอามาให้ใส่ให้เด้อบาดนี้
แม่น ครับครับบ่แม่นดอกแม่ FC เฮามีแต่ผู้ใจดีดอกเอานะครับผู้ใดเพิ่นเห็นนำ
ปวดแล้วบ่มีหลาย เออ ก็สัตย์ซื่ออยู่ดอกอืมเพิ่นก็
โค้งสุดท้ายเพิ่นเห็นนำหลายคนอยู่
เออ
บ่ได้หลายก็หลายคนก็
เพิ่นก็นำคักเพิ่นก็นำเราคักอยู่
เพิ่นก็สิซอยอยู่
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็คอมเมนต์มาล่ะ
เพิ่นก็อยากให้พี่น้องได้คือกันนั่นล่ะ
แม่นอยู่เนาะ
ขอแต่พี่น้องคอมเมนต์มาบ่เกินความสามารถหมารวยมาให้แน่นอนนะครับ
อืมอืมเพราะว่าข้อยคนซื่อ
ค่ะ
ข้อยบ่โกงบ่ตั๋วบอกเขาจั่งใดก็สิเว้าไปจั่งซั้น
อืมบ่ผิดบ่ถูก บ่ต้องหัวซ่ากันเนาะ
ค่ะ
ขอแต่ว่าตัวเลขชัดเจนนะแม่ตุ้ย
แม่น แม่นเอาแต่ผู้ใดสิว่าข้อยเป็นจั่งใด
ค่ะ แล้วแต่ไผสิว่าหยังเนาะ
เฮาก็
ข้อยเอาความฝันของข้อย
เอาแต่เลข
มื้อเช้าก็ม่วนกันครับแม่ตุ้ยแซวๆอยู่
ว่าแม่นเจ้า
แล้วม่วนไปแต่อย่าสิเอายายตุ๋ยก็เป็นอิหยัง
แต่ว่าจะมีโชคในน้องเช้าเนาะ
ข้อยว่ามันข้อยสิถูกเลขติข้อยยังว่าอยู่บัดนี้จังน้อยๆหนึ่งนี่เลขสองตัวเก้าสองสองเก้าข้อยว่า
อืม
มันก็ฝันง่ายๆตีง่ายๆเนาะ
อา
เนาะ
เพิ่นก็ให้ส่ำนี้หนึ่งแหมบ่ให้หลายแหม
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะอืม
เราก็ถูกอยู่ยี่สิบบาทก็ยังดีเนาะยายว่าเนาะ
ครับอ้าว FC ผู้ใดโชคหมานอย่าลืมแม่
เออ
ยี่สิบบาทก็ยังได้ใช้อยู่เดะ
อย่าลืมแม่ไพ่ข่อยเด้อนะผู้ใดโชคหมานเนาะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
หมอรวยกับแม่ตุ้ยมาเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ติดตามมาบ่เศร้า
ค่ะ
เดี๋ยวลงเบอร์โทรให้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ติดต่อได้เด้อครับผู้ใดอยากสนับสนุนซอยเหลือแม่ไพ่
ค่ะ
พอเราก็เห็นงานบ่ได้แม่ไพ่ก็ไปรับจ้างเนาะ
ค่ะ
บางเทียกับบ่มีผู้เบิ่งนะครับก็ลำบากอีหลีนะครับ
มีผู้เบิ่งปวดฉี่ปวดถ่ายนั่นล่ะมันยากแฮง
หมอรวยก็ได้เป็นสะพานบุญนี่แหละมาซอยเหลือเพิ่น
ค่ะ
FC ผู้ใดมีโชคนำแม่ไพ่ก็อยากซอยเหลือแม่ไพ่ก็ติดต่อมาเด้อนะครับเบอร์โทรมาเลยก็061 673เบอร์7278เนาะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เอาแม่ตุ้ยเบอร์โทรแม่ตุ้ยเบอร์ไหนครับ
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
เอาสัตว์เนาะเอาเด้อ
ค่ะ
เอาสัตว์เนาะแม่เดี๋ยวได้ FC โทรมาติดต่อมา
จ้า จ้าจ้า
ก็สิเดี๋ยวเงินนำมาส่งเด้อนะครับ
ว่ามีผู้ใดถืกเนาะ FC ว่ามีผู้ใด
จ้าจ้าจ้า
อืมหามีคน
ให้ให้เพิ่
โชคหมาน
ผู้คนซื้อน้ำไม่ดอก
นติดต่อมาแหน่เด้อ
ค่ะค่ะ
ครับผมครับครับ
มันมันบ่มีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้าเพิ่นก็ ก็สิบอก.